ค่ะวันนี้นะคะปายก็ได้ไอเดียมาจากช่องของคุณเมย์ Online Branding นะคะ ก็ เลยได้มาไลฟ์นะคะทุกคนคือเหมือนเขาก็ ให้เราพยายามแบบหาว่าเราถนัดทักษะอะไรนะคะ ก็เหมือนป้าเคยทำคลิปแล้วใช่ไหมป้าเคยเขียนแล้วนะคะ แล้วก็ ยังอันเนี้ยยังเหลืออันเนี้ยไลฟ์นะคะ จริงๆป้าก็เคยไลฟ์แล้วแหละแต่ว่า ยังไม่ได้แบบจริงจังกับมันขนาดนั้นนะคะ ก็ คือเหมือนวันหนึ่งอ่ะเออเรามีไอเดียเข้ามามากมายนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ ปล่อยมันไปนะคะ โดยที่แบบว่าอ่ะเราอาจจะแบบ short note นะคะ short note ไว้ค่ะเขียนไว้ว่าเออเราจะทำอะไรกับไอเดียนี้บ้างนะคะแต่สุดท้ายไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ทุกคนก็ อันนี้ก็เหมือนแบบเราก็เสียเวลากับมันไปเยอะนะคะนี่คุณเมย์เขาก็ให้ไกด์มาแล้วป้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันตรงกับตัวเองมากเลยคือป้าก็เป็นนะคะ คือบางทีเนี่ย เราแบบขอไอเดียนะคะ ขอแบบเวลาเราขอจักรวาลขอไอเดียของเงินนะคะ คือเขาก็จะให้เป็นไอเดียเรามานั่นแหละได้ได้อยู่เฉยๆมันไม่ได้เงินอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมเราก็จะปิ๊งไอเดียนั่นไอเดียนี่นะคะ สุดท้ายเราก็ไปจดนะคะจดแล้วก็ทำแผนเพลินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ สุดท้ายมันก็ อยู่ในสมุดนะคะ อยู่ในโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้มาเริ่มอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเมย์เขาก็เลยเหมือนกับว่า กลายมาว่าถ้าอยากทำอะไรไอเดียเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มลงมือทำเลยนะคะ ถ้าเราถนัดเขียนเราก็ไปทำเขียนนะคะ ถนัดทำคลิปก็ ไปทำคลิปนะคะ ถนัดไลฟ์ก็ไปไลฟ์นะคะ ก็หา สไตล์ของแต่ละคนให้เจอนะคะ แล้วก็ถ้าทำอะไรแล้วมันรู้สึกว่ามันฝืนนะคะ มัน มันไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอออันนั้นก็อาจจะไม่ใช่ way ของเรานะคะ เราก็ไปใน way ที่แบบว่าเออเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วมัน flow นะคะ ก็ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนไปหากันดูนะคะ ว่าอะไรนะคะ ที่เพื่อนๆทำแล้วมันแบบ มันรู้สึก flow อ่ะ มันรู้สึกว่าเออมันใช่อันนี้แหละมันคือเรานะคะ ก็ อย่างปายปายก็ยังรู้สึกว่าปายชอบทำคลิปมากกว่าไลฟ์นะคะ แต่ก็วันนี้มาไลฟ์มันก็มันก็โอเคนะ คือพอไม่ได้คาดหวังว่าเออจะมีคนดูมีคนคอมเมนต์นะคะ มันก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราอยากพูดอะไรเราก็พูดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ช่องของปายมันก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นคอมมูที่ใหญ่อะไรมากนึกออกใช่ปะ ก็เหมือนกับอ่ะมันก็ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์อะไร เพราะว่าส่วนใหญ่ปายก็ยังทำเป็นคลิปแบบนี้อยู่ดีนะทุกคน ก็นั่นแหละก็มาเป็นไกด์ให้ทุกคนนะคะ ในการหาตัวเองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าให้ไปลองทำนะคะ ว่าอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเออสิ่งนี้เราไม่ต้องแบบพยายามกับมันมากนะคะ อย่างเช่นบางคนจะมาไลฟ์ใช่ไหมก็ต้องแบบตั้งฟงตั้งไฟนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องแต่งหน้าต้องเป๊ะทุกอย่างนะคะ อันนั้นอะแล้วก็กลายเป็นว่าเราเหนื่อยเราเสียพลังงานกับตรงนั้นไปแล้วอะอืม มันก็อาจจะไม่ใช่ทางที่ใช่นะคะ สิ่งที่ใช่อ่ะมันจะง่ายเสมอนะทุกคนให้คิดให้คิดอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะเออสิ่งที่ใช่อ่ะมันจะง่ายเสมออย่างป้ายทำคลิปอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับไอเดียเข้ามาใช่ไหมป้ายก็มาถ่ายคลิปเลย แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำสคริปต์นะคะป้ายเป็นคนไม่ชอบทำสคริปต์เลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็อาจจะชอบแต่ใครถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลยว่าเฮ้ยมันพูดอะไรไปเรื่อยไม่มีแบบ ไม่มีแผนไม่มีแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นขั้นตอนที่มันชัดเจนอะอ๋อนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นสไตล์ของปายอะปายทำแบบเนี้ยแค่แบบแป๊บเดียวนะคะ แล้วปายก็ ไปตัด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 นะคะ แล้วก็เหมือนกับ อ่าปายลงทางอื่นด้วยนะคะปายก็ทำปกอะไรก็คือแป๊บเดียวเสร็จหมดเลยนะคะ ทุกคนในเวลาแบบว่าไม่เกินสิบห้านาทีอ่ะอืมนั่นแหละปายก็รู้สึกว่า อืมปายชอบทำคลิปนะคะ ก็ แต่ยังไงก็ยังฝากไลฟ์อยู่นะคะ เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้ทำแล้วก็มันก็มันก็โอเคนะคะ ก็อาจจะ ถนัดในด้านการพูดหรือเปล่านะคะ แต่ปายว่าป้าเขียนป้าก็เขียนได้นะ นั่นแหละก็ลองดูนะคะ ถ้าใครยังหาตัวเองไม่เจอลองทำหลายๆอย่างดูแล้วเดี๋ยวเราจะเจอเองนะคะ แล้วก็อย่างที่ป้าเคยแนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าถ้าอันไหนที่มัน มันทำแล้วมันไม่ชอบอ่ะ อันนั้นก็เป็นการเข้าใจตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าทำมันไม่ชอบเนี่ย ก็คือการที่เรารู้แล้วว่าเราเนี่ยไม่ชอบอันนี้นะคะ ก็เอามันออกไปได้เลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใดๆก็คือเริ่มลงมือก่อนนะคะ แล้วเราก็จะรู้ว่ามันจะโฟลว์ไปในทางไหนนะคะ ไอเดียเข้ามาเริ่มทำเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะคะ อย่างเนี้ยป้ายมาไลฟ์นะคะ ก็เอ้ย อ่ะป้ายไลฟ์แล้วป้ายก็ถ่ายคลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปก่อนๆหน้านี้ด้วยนะคะ คือเมื่อก่อนอ่ะป้ายจะต้องแบบแต่งหน้าอะไรให้มันพร้อมใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นคลิปที่มันทางการนิดนึงอ่ะป้ายก็จะแบบพร้อมประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ใช้กล้องสดนะ แต่ถ้าเป็นคลิปแบบในช่องนี้นะคะ หรือว่า อ่าที่รู้สึกว่าอยากจอยๆอ่ะ เออป้ายก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเออมาหน้าสดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า โลกนี้มันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าฟิลเตอร์นะคะ <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้นะ คือออกมาแบบเนี้ยก็ยังไม่รู้สึกว่าแบบเออตัวเองแย่ตัวเองไม่สวยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นก็เอาที่เราสบายใจนะคะ สะดวกใจแล้วก็ ทำให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรเรียบง่าย แล้วก็แบบไปได้ flow ที่สุดเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าต้องมีไฟสตูดิโอต้องมีกล้องที่มันดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มือถือเครื่องเดียวนะคะ ก็ลองนะคะ แบบนี้ป้าก็ใช้มือถือเครื่องเดียวค่ะ ตั้งกล้องแล้วก็ตั้งปุ๊บไลฟ์ ได้เลยนะคะ ทุกคนทำคลิปได้เลยนะคะ ก็ นั่นแหละเริ่มต้นจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนนะคะ แล้วก็ คำนี้นะคะที่ปายจะบอกทุกคนนะคะ มันเป็นคำที่แบบว่าตรงพลังมากนะคะ ก็คืออะไรที่ใช่นะคะ มันจะง่ายเสมอนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ